นะครับวงจรหรือสมมติว่าเราจะวัดเทียบ วัด จุด A เทียบกับจุด B ไอ้ตัวนี้จะต้องไปอยู่ที่ B
สวัสดีครับ อยู่ที่ ภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ขึ้นอยู่กับว่าจุด B ในวงจรคืออะไรตรงไหนนะครับ
ตอนนี้เป็นการปฏิบัติการ
แล้วก็ ตรงไอ้หัวเนี้ยถ้าเราดึงตัวนี้ขึ้นมามันจะมีตะขอให้เห็นนะลองดูครับ
ฟิสิกส์นะครับ เรื่องการใช้ออสซิลโลสโคปของ ศิลป์2 ห้องเรียนพิเศษ SME นะครับ
มีตะขอนะครับเห็นไหม จะเป็นตะขอไอ้ตัวนี้จะเป็นหัวที่ไว้เกี่ยวหรือ จิ้มไปตรงจุดที่เราจะวัดสัญญาณเทียบกับด้านนี้นะครับเพราะเนี่ยสัญญาณที่เราวัดได้เนี่ยจะเป็น สัญญาณที่หัวตะขอไปเกี่ยวเทียบกับไอ้ตัวปากคีบนะครับนั่นคือมันอ่านเท่าไหร่นั่นคือความแตกต่างระหว่าง2จุดนี้นะครับเพราะเนี่ยจะวัดสัญญาณอะไรก็แล้วแต่จะต้องครบวงจรตรงนี้ก็คือต้องจับ2จุดนี้ให้ครบถ้าคุณจับอย่างเดียวอันเดียวเนี่ยเราจะเจออะไรที่แปลกๆนะครับ ทุกคนอยู่ที่ A เอา AC ขึ้นยังครับกด AC เอา ground ออก กด AC เอา ground ออกนะครับ channel 1อยู่ที่ channel 1แล้วกดที่ AC แล้วดับปุ่ม ground นะครับแล้วลองเอา มือซ้ายกับมือขวามือซ้ายจับที่ด้านหนึ่งแล้วมือขวาจับที่หัวตรงนี้ ลองดูที่เห็นอะไรครับ ลองดูครับไม่เป็นไรครับไฟพวกนี้ไม่มีอันตราย จับแล้วดูว่าเห็นอะไรบนจอครับ มันเป็นอะไรครับ ลองให้มันที่ออกมาให้เกิดมา ไม่รู้ว่า โอเคก็จะเป็นสัญญาณที่แบบ มันเกิดขึ้นมันไม่ช็อตหรอกมันไม่ช็อตหรอก อันนี้คือ ลองจับ จับ
ดูท่าช็อตช็อตครับดิดูท่า
มันจะมีสัญญาณอะไรเยอะแยะอันนี้คือสัญญาณที
ไฟช็อตเหรอไฟช็อตเหร่อ
หัววัดมันเห็นจาก ร่างกายเรานะครับ
อันนี้ไม่มีสัญญาณไฟช็อตนะครับเด็ก acting นะครับ
ถ้า เราจับเฉพาะหัววัดอย่างเดียวมันจะเป็นแบบนี้เพราะว่ามันไม่ครบวงจร มันจะเป็นอะไรแปลกๆ
เป็นไรครับ
โอเคนะครับเห็นสัญญาณแล้วนะครับ โอเคอีกอันหนึ่งลองเอาปากคีบกับหัวตะขอไปจิ้มใส่กันแล้วสัญญาณจะเป็นยังไงครับ เอาตะขอปากคีบไปจิ้มใส่กันสัญญาณจะเป็นรูปอะไรครับ สัญญาณเป็นรูปอะไรครับ เอาปากคีบกับตะขอเอาตะขอไปจิ้มปากคีบไปเกี่ยวปากคีบนะครับ
ไม่ขยับ
บีบแล้วก็ไว้
<laughs> ตามคุณครูเลย ครูทำไม่ได้แล้ว
แล้วปล่อยเลยครับแล้วปล่อยเลยบีบก็ได้เอาปากคีบไปหนีบที่ปลายตะขอ สัญญาณเป็นรูปอะไรครับ สัญญาณเป็นรูปอะไรครับเส้นตรงแนวนอน แสดงว่าความต่างศักย์ที่เกิดขึ้นเท่าไหร่ครับ
ถูกแล้วเส้นตรงแน่นอนถูกแล้ว
ศูนย์ทำไมถึงเป็นศูนย์
ข้อหลังไปส่วนนะ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราวัดสัญญาณจุดเดียวกันเทียบกับจุดเดียวกันมันเป็นศูนย์ไปแล้วนะครับอันนี้คือ การเช็คเบื้องต้นว่าออสซิลโลสโคปทำงานปกติไหมถ้าให้เราให้มันวัด สัญญาณจุดเดียวกันแล้วมันขึ้นกระยึกกระยือเต็มไปหมดแสดงว่ามีปัญหา นะครับถ้าวัดปุ๊บแล้วขึ้นศูนย์เนี่ยแต่ว่าน่าจะปกติแล้วโอเคนะครับน่าจะพร้อมใช้งานแล้ว
ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับอาจารย์ใจดีแล้วก็
เอาละทีนี้ในการทำงานของเราเราจะใช้อะไรครับ
บรรยายดีมากเลยครับ ก็มีวิทยากรพี่เลี้ยงนะครับ ประกบ
ดูการทดลองนะครับจุดนี้ไป เปิดเครื่องมือการทดลองที่หนึ่งครับ การทดลองถ้าดูตามนี้ก็จะเป็น เป็นของเก่า เราใช้อันนี้ เฮ้ยทำไมไม่เหมือนกัน เดี๋ยวพวกเราได้แบบไหนเนี่ย ขอเวอร์ชันของเด็ก เป็นตอนที่หนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าเป็นชีตบันทึกผลจะเป็นตอนที่หนึ่งนะครับ วงจร R กระแสสลับนะครับ เราจะทำตอนที่หนึ่ง น่าจะทำงานตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองนะครับงานที่เราจะต้องทำนะครับตอนที่สามน่าจะ2.2น่าจะ ยากไป โอเคดูตอนที่หนึ่งนะครับเราจะ ลองทดสอบการวัดวงจร R กระแสสลับนะครับ วงจร R กระแสสลับคืออะไรครับ
ลูกมันยังไม่รู้สิว่าต่ออะไรเปิดหน้า15ลูก เอานี่ของใครนี่เอาไปอันนี้ไม่ใช่อันนี้วิชาหนึ่ง
โอเคในรูปในหนังสือก็จะ มีอยู่นะครับก็คือเอาง่ายๆ R คืออะไร R คืออะไรที่เรารู้จัก อะไรนะ
แล้วเดี๋ยวอันนี้เราเรียกว่าตัว record ตัวบันทึกผลโอเคไหม
R เฉย
นี่อ้าวนี่เดี๋ยวลองดูนี่อุปกรณ์อยู่นี่
ๆมีหลายคำมากเลย
อันไหนตัว R ดูสิลูก
มีตัวถูกไหม ตัว R ที่เราเรียนในเรื่องวิชาไฟฟ้า R คืออะไรคือตัวต้านทานนะครับคือในวงจรไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์วงจรไฟฟ้าหรืออิเล็กทรอนิกส์มันก็จะมีอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับอยู่ในนั้นตัวต้านทานก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ตัวต้านทานตัวเก็บประจุนะครับที่เราน่าจะพอคุ้นๆอยู่นะครับพื้นฐานสุดๆก็คือตัวต้านทานกับตัวเก็บประจุ อุปกรณ์พวกนี้พอไปต่อกันเป็นวงจรไฟฟ้าแล้วก็มีแหล่งจ่ายแรงเคลื่อนไฟฟ้ามันก็ทำงานอะไรบางอย่างให้เรา ครับอันนี้วงจรที่ง่ายที่สุดก็คือที่เราจะให้เราทำก็คือว่ามีตัวต้านทานแค่ตัวเดียว แล้วก็มีแหล่งกำเนิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าจ่ายให้มันนะครับวงจรก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเจอ สัญลักษณ์วงจรไฟฟ้าแบบนี้นะครับมี วงกลมนะครับแล้วก็มีรูปคลื่นอยู่อย่างเงี้ยอันนี้คือสัญลักษณ์ที่บอกว่าเรามีแหล่งจ่ายแรงเคลื่อนไฟฟ้ากระแสสลับนะครับประมาณนี้ อันนี้อาจจะเขียนบวกเขียนลบแต่จริงๆลบมันกลับไปกลับมานะครับเสร็จแล้วต่ออยู่กับตัวต้านทานตัวหนึ่ง นี่คือตัว R นะครับ อันนี้คือ เวลาเราพูดวงจรไฟฟ้าเนี่ยมันจะต้องครบนะครับก็คือ ถ้าเราไล่ดูเนี่ย จากขาออกขาบวกของตัวแรงจ่ายแรงเคลื่อน วิ่งไป ผ่านตัวต้านทาน แล้วมันจะต้องวนกลับมาเจอที่เดิมได้อันนี้ถึงจะครบวงจรนะครับเพราะเวลาเราต่อวงจรไฟฟ้าเราต้องพื้นฐานตัวนี้ต้องสำคัญมากไม่งั้นมันจะไม่ทำงานให้เรานะต้องต่อให้ครบวงจรวงจรที่เราจะให้ต่อก็คือมีแค่นี้นะในตอนที่หนึ่งมีแหล่งจ่ายแรงเคลื่อนไฟฟ้าหนึ่งอันแล้วก็มีตัวต้านทานหนึ่งตัวแล้วจะให้เราวัดสัญญาณทางไฟฟ้า จิ้มตรงนี้กับตรงนี้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นจะได้อะไรออกมานะครับ
เองลูกอันไหน
นี่คือโวลต์มิเตอร์โวลต์มิเตอร์ก็คือตัวออสซิลโลสโคปนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะได้รู้ว่า ทีนี้ไอ้ตัวนี้เราจะเอามาจากไหนตัวนี้มาจากกล่องเล็กๆที่อยู่ข้างๆนะครับ กล่องเล็กๆที่อยู่ข้างๆกล่องเล็กๆที่อยู่ข้างๆเนี่ยมันกดเปิดนะครับเสียบปลั๊กยังกด power
ของเราจดที่8ลูก EM คือชื่อแรกลูกของหนูหมายเลขโจทย์หมายเลข8นี่กลุ่มนี้กลุ่มนี้หมายเลข8
กล่องเล็กที่อยู่ข้างๆมันจะมี สายมาหนึ่งเส้นแล้วก็มีแดงกับดำนะครับแดงคือขั้วบวกในรูปนะ ดำคือขั้วลบนี่เราจะต้องเอาแดงกับดำเนี่ยไปต่อเข้ากับตัว R นะครับ เราได้นั้นมาหรือยังแผงวงจร เอาแผงวงจรหยิบออกมาเลยครับมีตัว R อีกตัวหนึ่งในนั้น
ไปรุ่นหยิบตัว R มาดูลูกตัว R ไอตัวกระดูกลองดูมาดู
ตัว R ตัวเล็กสีน้ำตาลครับ ลองอ่านแถบสีที่ได้เท่าไหร่ครับ
มีสีอะไร
ในตัว R นะตัว R อยู่หมดนะครับ
ตกนอกจากตกฟิสิกส์แล้วยังตกวิทย์ม.3ด้วย
ทีนี้ ใครเคยใช้อันนี้แล้วบ้าง
โฟโต้บอร์ด
เคยใช้หรือยัง เคยใช้นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราตั้ง เดี๋ยวนะตั้งแบบนี้แล้วกันตั้งแบบนี้นะครับ ตั้งแบบนี้เนี่ย พวกรูต่างๆเนี่ยมันจะเป็นรูที่เราเสียบเข้าไปแล้วมันจะมีการ เชื่อมไฟฟ้าให้เราต่อให้เรานะครับทีนี้ ถ้าตั้งแบบนี้นะครับ มันจะมีครึ่งล่างมันจะมีแถวที่วางอยู่ในแนวดิ่งตรงนี้ต่อถึงกันหมดนะครับที่อยู่ในแนวนี้ นะครับส่วนที่อยู่ถัดกันไปทางนี้จะเป็นคนละส่วนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเพราะว่าถ้าเราไม่รู้เราเสียบมันอาจจะช็อตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวถ้าจับแบบนี้แนวตั้งแบบนี้ แผงข้างล่างกับแผงข้างบนจะไม่ยุ่งกันนะครับ เฉพาะในส่วนที่เป็นตรงกลางเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวแถวตั้งเนี่ยต่อถึงกันหมดนะครับในหนึ่งแถวตั้งพวกนี้มีอยู่ทั้งหมดประมาณ5รู ถ้าดูตามสัญลักษณ์อย่างเช่นคุณดูในนั้นก็ได้ครับมี A B C D E นะครับA B C D E นี่ต่อถึงกันหมดนะครับตามแนวไล่ตามนี้แล้วก็ F ถึง J ก็ต่อถึงกันหมดนะครับก็คือเสียบตรงไหนก็ได้เป็นจุดเดียวกัน แต่ถ้าคุณไล่ตามแนวที่เป็นตัวเลขตั้งแต่1ถึง30เห็นไหมครับ1ถึง30นี่คือแถวที่คนละแถวกันแต่ไม่ยุ่งกันนะครับแถวที่1 1A ถึง 1E ต่อถึงกันหมดเป็นจุดเดียวกัน แล้วก็ 1F ถึง 1J ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต่อถึงกันหมดมันจะแบ่งกันแบบนี้นะครับอันนี้มันจะมีข้างนอกข้างบนที่เป็น สองแถวคู่ข้างบนนะครับอันนี้จะไม่เหมือนกับตรงนี้นะครับสองแถวคู่ข้างบนเนี่ย บวกแดงเนี่ยจะต่อกันหนึ่งพืชทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นมันมีสองเส้นที่ต่อถึงกันหมดที่แยกกันนะครับสีแดงเส้นหนึ่งที่เป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็แถวนี้จะเป็นสีเป็นลบสีฟ้าก็จะต่อถึงกันหมดเพราะเนี่ยโครงสร้างของไอ้ตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ ในแผงตรงกลางคุณไล่ตามตัวเลข1ถึง20 1ถึง30เนี่ยแถว1ถึง30แยกกันหมด แล้วก็ A B A ถึง E เป็นกระจุกเดียวกัน นะครับ F ถึง J ก็เป็นอีกกระจุกหนึ่งที่ต่อถึงกันหมด ส่วนแถวแดงข้างบนกับข้างล่างที่เป็นอยู่ขอบนอกเนี่ยบวกแดงก็จะเป็นไล่ตามแนวยาวนะครับต่อถึงกันหมดเลยอันนี้ก็เอาไว้จิ้มหลายๆอย่างที่เราต้องกระจายออกไปนะครับ สีฟ้าก็จะอยู่อีกเส้นหนึ่งแนวหนึ่งโอเคนะคร่าวๆประมาณนี้นะต่อให้ถูกไม่งั้นเราจะงงโอเคเอาตัว R มาวางเพราะในเวลาดูในวงจรเนี่ย วงจรที่เห็นอยู่ตรงนี้ ตัว R มีกี่ขาครับ สองขาของตัว R เป็นจุดเดียวกันในวงจรไหม ด้านนี้ด้านบนกับด้านล่างมันต่อถึงกันไหม ต่อไหม อันนี้ต้องหนึ่ง ทักษะของเราคือต้องแปลงในรูปนี้ไปเป็นของจริงให้เป็นนะครับไม่งั้นเราจะเรียนไฟฟ้าไม่รู้เรื่องนะครับ วงจรไฟฟ้าอย่างเงี้ยในวงจรไฟฟ้าถ้าเป็นเส้นที่ต่ออย่างเงี้ยนี่คือพวกตัวนำ อย่างเงี้ยคือจุดพวกนี้เป็นจุดที่ต่อถึงกันหมดถือว่าเป็นจุดเดียวกันถ้ามีอะไรมาคั่นที่ไม่ใช่ลวดมันจะไม่ได้ต่อถึงกันแล้วเพราะเนี่ยขาด้านหนึ่งของตัว R ตรงนี้กับขาด้านนี้ของตัว R อยู่คนละที่กันต้องอยู่คนละที่
ขอบคุณที่รับชมนะครับ
ขา